สวัสดีค่ะ ต้นอ้อจากมารวยมอเตอร์นะคะ พี่ๆท่านใดที่กำลังมองหารถขับสี่ราคาถูกที่สุดในจังหวัดพิจิตรนะคะ กับเจ้าน้องคันนี้เลย ISUZU D-MAX AllNew นะคะ V-Cross Z-Prestige ปี สองพันสิบสอง เครื่องยนต์ สามพัน ซีซี ระบบเกียร์ออโต้ ราคาเพียง สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเพียง แปดพัน กว่าบาท เดี๋ยวเราไปชมตัวรถกันเลยค่ะ ในส่วนของด้านหน้ากระจังหน้าจะเป็นโครเมียมพร้อมโลโก้ Isuzu แบบฝังในตัว กันชนหน้าจะออกแบบดีไซน์ช่องรับลมให้เข้ากับกระจังหน้าแบบลงตัวเช่นเดียวกัน มาพร้อมกับชุดไฟตัดหมอก ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ และมีไฟเลี้ยวแบบฝังในตัวค่ะ ในส่วนของด้านข้างจะเป็นล้อแม็กขอบ สิบแปด พร้อมยางใหม่ทั้งชุด กระจกมองข้างเป็นโครเมียมพร้อมไฟเลี้ยว ปรับพับเก็บแบบระบบไฟฟ้า ด้านข้างจะมีโลโก้โครเมียม V-Cross ด้านบนหลังคาจะมีราวจับให้ด้วยนะคะ แล้วก็ตรงฝั่งคนขึ้นลงก็จะมีราวบันไดเพื่ออำนวยความสะดวกให้ด้วยค่ะ ในส่วนของด้านหลังไฟเบรกจะเป็นแบบ แอล อี ดี ไฟเลี้ยวไฟถอยจะเป็นแบบหลอด มีกล้องถอยหลังให้ด้วย มือเปิดที่ฝาท้ายจะเป็นโครเมียม พร้อมกันชนท้าย พร้อมแม็กไลเนอร์แบบสวยๆ ไม่เคยผ่านการบรรทุกหนัก มองโดยรวมแล้วคือสวยมากๆค่ะ ในส่วนของคันนี้ห้องเครื่องจะเป็นเครื่องยนต์ สามพัน ซีซี ห้องเครื่องไม่โทรมไม่เยิ้ม ของเหลวเปลี่ยนถ่ายให้ใหม่หมดแล้ว แบตเตอรี่เปลี่ยนให้ใหม่พร้อมใช้งาน และมีรับประกันหลังการขายให้ด้วยค่ะ ย้ำอีกครั้งนะคะสำหรับรถคันนี้ราคาเพียง สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเพียง แปดพัน กว่าบาทต่อเดือน ออกได้ทุกอาชีพ จองแค่ หนึ่งพัน บาท จัดส่งทั่วไทย หรือติดต่อสอบถามได้ที่เพจ มารวยมอเตอร์รถยนต์มือสอง หรือโทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง แปด หก สี่ เก้า สาม สอง สี่ หรือโทรหาอ้อโดยตรงได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สาม ห้า เก้า ห้า หก เจ็ด ถ้าคุณกำลังมองหารถสวยคุณภาพดี เรารอคุณอยู่ที่มารวยมอเตอร์นะคะ บ๊ายบาย